สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนมื้อนี้กลับมาพบกับเจียมบ้านนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้เจียมบ้านนาจะพา เอฟ ซี ทุกๆคนมาเฮ็ดยำมะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยำมะเขือเหลืองเนาะ เอ้ ยำมะเขือหรือว่าก้อยมะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะก้อยใส่หมากปีของเฮาเนาะ ซื้อมีไอโคนมาวันนั้นเนาะ นี่มักงาเนาะ หมากงาไห้งาธรรมศาสตร์ ไปเบิ่งไปชมวิธีเฮ็ดนำกันได้เลยเนาะ เราจะซอยเป็นกีบแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะไปล้าง เอาแกนมันออกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากเขาซอยมะเขือเรียบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ จะเอาน้ำแช่มะเขือไว้เนาะจะเอาเกลือใส่นิดนึงเนาะ นี่เกลือ แช่มะเขือของเราเนาะใส่เกลือแช่ไว้เนาะ หลังจากนั้นเราจะซอยมะปีของเราเนาะ เอามะนาวใส่น้ำเนาะ ใส่ ซอย มีสองคมซอยเนาะ ซอยมะปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราจะซอยมะปีแช่น้ำมะนาวไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากนั้นแล้วเราจะนำมะเขือไปล้างเนาะ มะเขือก็หาจากธรรมชาติเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เก็บตามบ้านตามเมืองเนาะ เนาะหลังจากที่ซอยมะปีแล้วก็ ซอยมะเขือแล้วเนาะเราจะนำมะเขือมาล้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ล้างเพื่อให้แกน แกนมันออกเนาะ ให้แกนมันออกแล้วเอาน้ำพื้นมันออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราจะนวดแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราจะนวดเพื่อให้แกนมันออกเนาะ นี่ จะนวดให้แกนมันออกหมดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หั่นเนาะ หั่นให้มันแกนมันออกเนาะเพื่อว่ามันมีแกนเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เขา ล้างทำความสะอาดเป็นทีพอยแล้วหมัก มะเขือของเฮาแล้วก็มักปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นเขาจะมาเฮ็ด ผสมกันเลยเนาะ จะไม่คนเนาะ นี่ส่วนผสมของเฮาก็คือมะนาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มะนาวลาวค่ะเนาะ ผักเทียมกับ หัวสิไข่ที่เฮาซอยแล้วเนาะ นี่ นี่มักงากับมักเพชรเนาะเฮาขั่วแล้วเฮาบดปนกันเนาะ อันนี้จะเป็นผงชูรสหรือว่าแป้งนัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เกลือเนาะ นี่หอมเนาะ หอมของเฮา สิ่งที่ขาดไปใส่บ่ได้เนาะ คือน้ำปลาแดกของเฮาเนาะน้ำปลาร้านะเนาะ คนกันเลยเนาะพี่น้อง นี่เราจะเอาเกลือใส่ก่อนเนาะ เกลือใส่ ผงชูรสใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมของเรา ใส่มะงาเนาะ ใส่ไปนะ ใส่มะนาวลงไปนะ บีบมะนาวใส่นะพ่อแม่พี่น้อง เราจะไปเห็ดสมไรเนาะเพราะว่าเราสิเห็ดกับข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะคนเนาะ คนให้มันเข้ากัน น้ำปลาแดกใส่ลงไปนะ หอมตึงๆเลยพ่อแม่พี่น้อง หอมปลาแดกเนาะ หอมน้ำปลาร้าของเราเนาะ ใส่ผักหอมของเราลงไปเนาะ ยำมะเขือของเรา น่าแซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่ยำมะเขือของเราเนาะจะเป็นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยำมะเขือบัดนอกเนาะ เดี๋ยวเจียมซิมเนาะแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
แม่น้องเคลลี่เพิ่นก็มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากเตรียมคนแล้วเนาะเตรียมจะให้น้องเคลลี่เพิ่นซิมเบิ่งเนาะสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาซิมเบิ่ง เป็นจังไดแซ่บบ่ แซ่บ <laughs> ยกโปเลยพ่อแม่พี่น้องแซ่บแห้ง
แซ่บมาก
เนาะ หลังจากนั้นเราซื้อน้ำมาไปกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากเตรียมเฮ็ดคลิปยำมะเขือแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เตรียมก็ที่ขออวยพรให้ พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าน้องนุ่งทั้งหลายเนาะที่มาติดตามรับชมคลิปเตรียมเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขอขอบคุณขอบใจเนาะสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย